สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา unbox ไฟ ของ Xiaomi นะครับ ไฟที่แบบเป็น auto light นะครับ ไว้ติดตามบันไดจุดอับนะครับที่ ต้องเปิดเดินแล้วมันก็จะพาไฟมันก็จะผ่านเองอ่าก็จะเปิดปิดปิดเองนะเวลาเราเดิน ในตัวนะครับก็มาดูนะครับ ก็ตัวไฟนะครับ อันนี้ไม่มีฐานนะครับมันใช้วิธีติดกาวเลย ก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับก็คือถ้าแปะแล้วเนี่ยดึงออกก็น่าจะลำบากในเวลาไปติดใหม่นะครับ แล้วก็มันจะอันนี้มันมีฐานให้มาด้วยนะครับ สาม เอ อ่าเป็น สอง เอ สามก้อนนะครับ ก็แค่นี้นะครับอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นกาวแต่มันจะมีแผ่นพลาสติกใสแปะมาให้นะครับแล้วกาวอ่า กาวผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเหนียวขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะมีฐาน สอง เอ สามก้อน เป็นของ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเห็น อันนี้เป็น อ่านะครับสีขาวสามก้อน ใส่ที่ตรงนี้นะครับ อ่าเปิดตรงอย่างนี้นะครับปึ๊บ อ่ามันจะมีตรงนี้นะครับแล้วก็แกะออก ปึ๊บแค่นี้นะครับเราก็ใส่ได้ละสปริงเป็นขั้วลบนะครับขั้วลบก็คือเรียบเรียบขั้วบวกก็คือด้านมีติ่งนะครับ ด้านที่มันนูนขึ้นมาเป็นขั้วบวก อ่า ตัวนี้ก็บอกว่ามันออโต้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เราก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้อันนึง นะครับเหมือนปรับระดับไฟนะครับเวลาจะถอดมาแค่นี้แล้วก็ใส่ถ่าน เสร็จแล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับอ่ามันจะมีกาวแต่ผมผิดติดผิดตำแหน่งไปนิดนึงพอดึงออกมากาวมันเลยขาด นอกจากเป็นกาวมันจะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับอ่าคอยดูนะครับ อ่าเป็นแม่เหล็กเลย อ่า เป็นแม่เหล็ก สามารถเอาไปติดตามเหล็กนะครับอ่าได้ นะครับแล้วตัวนี้ก็หมุนขยับได้นะครับเป็นเหมือนแม่เหล็กมันก็จะขยับได้ได้หมดเลย ก็ ส่วนตัวกาวเนี่ยก็ระวังนะครับผมไปรู้มันกาวป่ะผมไปดึงแล้วมันหลุดนะครับจะไปแตะแล้วมันผิดจังหวะไปนิดนึง อ่าก็คือเราสามารถตั้งก็ได้นะครับหรือจะเอาไปแปะก็ได้ที่บอกเป็นแม่เหล็กนะครับถ้าใครมีอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กเนี่ย ก็ทำได้แต่มันไม่มีเพจมาให้นะครับเพราะอะไรผมก็นึกว่ามีเพจที่เป็นแม่เหล็กมาให้ก็เป็นเพจที่เป็นเหล็กมาให้นะครับก็ไม่มีนะ อ่านะครับ อ่าสำหรับการทำงานนะครับก็ใส่ถ่านนี้ก็จบแล้วนะครับพอดีถ้าถ้าไฟมันไม่มีนะถ้ามันมืดสนิทเลยเดี๋ยวเราลองปิดไฟกันนะครับ อ่านี่ปิดไฟแล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับไฟก็จะติด ติดแล้วก็จะดับไปเองนะครับแต่ต้องมันต้องมืดสนิทเลยนะครับมืดแบบเกือบเกือบสนิทอ่ะมันถึงจะทำงาน auto นะครับถ้ามันไม่มืดมีแสงอยู่หน่อยเนี่ย ก็จะไม่ทำงาน auto นะครับก็จะสวิตช์ที่ผมบอกเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ มุมเนี่ย มันก็จะปรับได้อ่าสว่าง มากกับสว่างน้อยนะครับ ก็ดูสว่างมาก ก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เห็นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่า ที่ใส่มันก็ใส่ก็ปิดแค่นี้นะครับ วางไว้ รอพักหนึ่งนะครับมันก็จะดับไปเอง ประมาณกี่วิก็ไม่รู้นะครับไม่ได้จับเวลาไว้ ก็หมอมเราติดพวกบันดงบันไดอะไรนะครับนี่ดับแล้วถ้ามีอะไรผ่าน ปึ๊บเห็นไหมครับก็ติดออโต้เลย ครับสำหรับเวลามีการเคลื่อนไหว อ่านะครับแล้วก็จับเวลาไป ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ของมัน แล้วต้องบอกนะครับมันต้องมืดหน่อยนะครับถ้ามันไม่มืดเนี่ย อ่ามันมีแสงอยู่บ้างนะครับมันก็จะไม่ติดนะครับ น่าจะทำให้ประหยัดถ่านไม่ติดบ่อยเกินไปนะครับอ่า อันนี้มีแสงอยู่หน่อยครับคราวนี้ก็มีแสงหน่อยมันก็ดับไปแล้วคราวนี้ก็ไม่ติดไม่ทำงานแล้วนะเพราะมันมันมีแสง อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับเออตัวนี้ก็ไปซื้อใน Shopee นะครับ ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ มีค่าส่งนะครับแต่ใครมีโค้ดส่งฟรีโค้ดอะไรก็จะได้ส่วนลดนะครับอย่าลืมนะครับมันหมุนได้นะตรงนี้ อ่าดึงออกได้อย่างนี้ก็ได้นะครับปรับได้ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับที่บอก อ่า อ่านะครับก็ลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ